เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องรู้หน้าที่แล้วก็อย่าไปก้าวก่ายหน้าที่ของผู้อื่นมันบาปมหันต์เลย ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดคนอื่นจะเป็นไงช่างเขา ถ้าคุณต้องการจะนิพพาน คุณต้องการอยู่เหนือกรรมการที่ไปเกี่ยวกรรมกับคนอื่นเพราะว่าไปก้าวล่วง คำว่าก้าวล่วงแปลว่าไปก้าวก่ายล่วงเกิน ก้าวก่ายทางโลกล่วงเกินทางจิตวิญญาณ แค่นึกไม่ดีกับเขาแค่ไปเสือกทางจิตกับเขาคุณก็ถือว่าล่วงเกินคุณก็ไปเกี่ยวกรรมกับเขาแล้วครับคุณเห็นไหมคุณมีชีวิตแค่วันเดียว คุณจะสามารถก่อเวรเกี่ยวกรรมกับเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายตั้งมากมายหลายเรื่อง คุณจึงต้องมีสังสารวัฏเวียนตายเวียนเกิดไม่รู้จักจบจากสิ้นและถ้าคุณมีผลกรรมติดลบติดตัวอยู่มากมาย มันจะทำให้ภพชาติใหม่ของคุณน่ะคุณจะอายุสั้นลง เพราะอะไรครับเพราะของคุณมีกรรมเยอะมากต้องมาเพื่อผ่อนคลายแล้วก็ให้คนอื่นที่เขามีโอกาสได้มาแล้วก็มันต้องหารกันนะครับ ต้องหารเวลากันนะครับถ้าคนทั้งโลกมีผลกรรมติดตัวกันเยอะๆอายุของคนทั้งโลกก็จะต้องมามาเกิด เป็นไงฮะต้องแชร์กันมันต้องสั้นลง อยากอายุยืนนะ แต่ทำตัวเห็นไหมบอกแล้วอยากอายุยืนแต่วิถีทางในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันมันไม่ได้ให้คำตอบว่าอายุยืนขึ้นนะมีแต่ลุกขึ้นยืนเท่านั้น ไม่ได้อายุยืนขึ้น เราพูดความจริงทุกอย่างล้วนเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปถามว่านี่เป็นคำกล่าวของพระเยซูท่านนบีเพราะทั้งเยซูทั้งนบีเราก็เป็นคนกล่าวไว้เองทำไมจะกล่าวไม่เหมือน ส่วนพระพุทธองค์เนี่ยท่านค้นพบสัจธรรมระดับโลกิยะพื้นฐานของการเป็นมนุษย์เหมือนเด็กอะ เวลาเรียนรู้มันต้องเรียนรู้ในสิ่งที่มัน หยาบๆก่อน โลกิยะเป็นสิ่งที่หยาบๆเพราะมันมีเงา พอมันมีเงาปั๊บเราก็สามารถมองด้วยตาเห็นมันมีเงาก็คือมีคลื่นสะท้อนมีเอ็กโคเราก็สามารถฟังเสียงได้ แต่สิ่งที่เป็นโลกุตตรธรรมนั้นมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น มันซ่อนเร้นอยู่ในนั้นมันเป็นความจริงมันเป็นสัจธรรมที่ซ่อนเร้นอยู่ในสัจธรรมที่เป็นโลกิยะ เราเคยยกตัวอย่างเมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องความคิดของมนุษย์เรามันเริ่มต้นจากสมองเราก็เหมือนกับเริ่มต้นจากแกนกลางเส้นใบที่เป็นแกนกลางของใบ เวลาเราคิดเนี่ยเส้นกลางเนี่ยมันเป็นแนวคิดเป็นเป็นสมองอะเวลาเราคิดหนึ่งเรื่องก็เหมือนกับเส้นแขนงที่แตกออกมาจากเส้นกลางใบ เวลาคิดแล้วเนี่ยมันต้องคิดให้สุด ก็แปลว่าไม่มีเส้นที่ออกจากกลางใบเส้นไหนที่ไปไม่สุดขอบใบ แต่มนุษย์เรา คิดครับ เป็นลูกอีช่างคิดนะ แต่คิดไม่สุด คิดไม่สุด ไปเวลาสอนเนี่ยสอนให้คิดได้แค่ตรงเนี้ยแต่ไปคิดต่อเองไม่ได้ มองธรรมะรอบตัวเองแล้วเอาธรรมะนั้นมาเป็นองค์ความรู้ของตัวเองหมายความว่าเป็นครูคนแรกและเป็นครูคนสุดท้ายของตัวเองยังไม่ได้ อย่าลืมครับไม่ว่าคุณนับถือศาสนาไหนคุณต้องมีจริตที่เป็นพุทธิจริต ก็คือเป็นผู้ที่ ขยันที่จะเรียนรู้ เป็นผู้ขยันแสวงหาองค์ความรู้เป็นผู้ที่จะแสวงหาปัญญา เป็นผู้ที่จะต้องฝักใฝ่ในการมีเหตุมีผลของตนเองและของทุกๆสรรพสิ่งทุกๆคน ไม่ใช่ใฝ่หาเหตุผลของตนเองแต่ไม่เคยใฝ่หาเหตุผลของคนอื่น หรือหาแต่ข้ออ้างของตนเองเพื่อพยายามจะตะแบงว่ามันเป็นเหตุผลของตัวเองที่คนอื่นต้องยอมรับ ไม่ใช่แบบนั้น นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากท่าน ธรรมะไม่ใช่เรื่องยาก เราเรียนท่านเลยว่าท่านสามารถกลับบ้านหรือนิพพานในชาตินี้ได้ ไม่ใช่ดีแต่พูดท่านต้องมาฟังแล้วก็ค่อยคิดตามแล้วนำเอาไปปฏิบัติ ท่านบอกท่านเชื่อเราแต่พอกลับไปบ้านแล้วท่านกลับไปอยู่พื้นที่เดิม ไปให้ทุกข์ขังอยู่เหมือนเดิม ใช่ไหม สุขขังนี่ก็ไม่ใช่ว่าดีนะแต่ดีกว่าทุกข์ขัง เพราะถ้าท่านยังติดสุขอยู่ท่านก็ยังมีอัตตาอยู่ถ้าเป็นถ้าเป็นพรหมท่านก็ยังเป็นอาตมันพรหมถ้าท่านหลุดลอยขึ้นไปได้ ท่านก็เป็นได้แค่อาตมันพรหมแปลว่าอะไรเป็นพรหมที่ตัวใสแต่มีเงาอยู่ข้างในยังมีเงาข้างในยังมีขุ่นๆอยู่ข้างในเขาเรียกอาตมันพรหม ถ้าทำขุ่นเงาที่อยู่ในกายใส ของตัวเองกายใสก็คือจิตใสเนี่ยนะถ้ามันไม่มีอะไรติดอยู่เป็นเงาอยู่ ท่านก็ไปถึงรู้ไปถึงด่านนภาลัยเลย ไปถึงด่านนภาลัย การไปถึงประตูตรงนั้นแปลว่าเป็นเจ้าสาวได้แล้วเพราะเข้าหอไปแล้ว เข้าประตูด่านนภาลัยไปแล้วนะแต่ส่วนใหญ่มันติดนะท่านลอยไปอย่างนั้นนะมันถ้าเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราง่ายมากเลยเพราะเรามีอีนั่นกวนตัวอีชั่วกวนตีน นะมันช่วยทำให้เราเนี่ยมีบททดสอบ ทำให้เราเนี่ยมีข้อสอบและทำให้เราได้ฝึกตัวเราเอง ถ้าเราอยู่กับคนที่เขากวนตีนเรามากๆเนี่ยบางทีเราโกรธเขาครึ่งหนึ่งพอนะตอนที่มันกำลังยั่วโมโหแต่ถ้าเราตั้งหลักได้เราต้องรีบมีปิตินะที่กูมีมึง เพราะอะไรเพราะมีมึงคอยกวนตีนกูทำให้กูใช้มึงเป็นเงื่อนไขในการฝึกความอดทนอดกลั้นและให้ให้อภัยทำให้จิตกูใสใจกูสวยจิตของกูที่เคยขุ่นมัวมันก็จะไม่ขุ่นเพราะอะไรเพราะมึงกวนตีนกูจนเคยตัว ใช่หรือไม่ใช่ เนี่ยเขาก็ได้บุญทันทีเลยทั้งที่เขายังไม่เคยเปลี่ยนนิสัยสันดานจ้างเขาแต่เราได้ละ ถ้าจิตของเรายังขุ่นมัวถ้ายกระดับลอยตัวขึ้นไปเราเป็นได้แค่อาตมันพรหม ถึงแม้คุณถือศีลกินเจประพฤติธรรมนั่งกรรมฐานสวดมนต์จนหย่อนยานอะไรยานก็แล้วแต่ เห็นไหมเราพูดแล้วเราคิดแล้วนะที่เราพูดเนี่ย แต่เราพูดไว ใช่ไหมครับนิพพานเป็นเรื่องไม่ยากเดี๋ยววันนี้จะบอกเคล็ดลับอะนิพพานไม่ยากแต่ต้องทำให้ได้ อย่าไปบอกว่ายาก พอบอกยากแล้วอยากทำไหมครับ ไม่อยากทำ